สวัสดีค่ะ RiFF Studio นะคะ RiFF Studio เป็นบริษัทที่ผลิตแอนิเมชันนะคะ ทุกรูปแบบเลยค่ะ ทั้งแอนิเมชันซีรีส์แอนิเมชัน feature film แล้วก็ cinematic game นะคะ แล้วก็รวมถึงงานโฆษณาอื่นๆ อีกมากมายค่ะสำหรับผลงานที่อาจจะเคยผ่านตาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็ จากภาพยนตร์เรื่องเมไหนไฟแรงเฟร่อค่ะ โดยบริษัท GTH นะคะ หรือว่าเรื่องล่าสุดนะคะจากประเทศญี่ปุ่นเลยก็คือ เรามีส่วนร่วมในการผลิตแอนิเมชันให้กับ Evangelion ค่ะ ภาพยนตร์ชื่อดังของผู้กำกับอันโนะซังนะคะ แล้วก็งาน Visual Effect ทางเราก็ทำหลายเรื่องมากๆนะคะ ล่าสุดก็คืออย่างซีรีส์ใน Netflix นะคะ เรื่อง Hunger Game เราก็มีส่วนร่วมในการทำ Visual Effect ในซีรีส์เรื่องนั้นด้วย แล้วก็บุพเพ2ค่ะ ทั้งหมดที่เห็นนะคะ ในย้อนยุคสมัยร.3เนี่ย เรากับอีก 4 สตูดิโอนะคะ ร่วมกันทำ Visual Effect เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับงานแอนิเมชันผลงานปัจจุบันของ RiFF Studio เลยนะคะ ก็คือภาพยนตร์เรื่องนักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์ หรือว่า Mantra Warriors The Legend of the Eight Moon ค่ะ RiFF Studio ก็ได้รับการสนับสนุนการลงทุนจาก BOI นะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่ทาง RiFF ได้รับนะคะ ต้องบอกว่ามีมากมายเลย แล้วก็ทาง RiFF เนี่ยต้องขอขอบคุณ BOI มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนะคะ ซึ่งได้รับกันเต็มที่เต็มรูปแบบเลย แล้วก็เรื่องของภาษีการนำเข้าอุปกรณ์จากเมืองนอกนะคะ เราก็ได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ด้วย รวมถึงเรื่องของการจ้างงานชาวต่างชาตินะคะ เราก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์ด้านนี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ต้องบอกว่าสิทธิประโยชน์จากการได้รับการสนับสนุนจาก BOI เนี่ยมีมากมายจริงๆค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็คือรับผลิตงานแอนิเมชันทุกรูปแบบนะคะ ตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงจบเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ